ครับในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระพันปีหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง ร่วมกับโรงเรียนในสังกัด วันนี้ได้มาถวายพระพร ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานตลอดไปครับ
พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ